ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลี ชาแนล วันนี้มานาลี ชาแนลออกมาตก ปลาหมายของธรรมชาติเนาะครับเนาะ เป็นหมายไปเหอนะครับ แล้ววันนี้มาลองเทส เงียลองเฮ็ดเองครับผม ว่างๆก็ลอง เฮ็ดกระดีใส่เองครับสังเกตว่างตาก็จะเป็นหัวน็อตเนาะครับเนาะ แต่บ่รู้ว่าสิเป็น จั่งใดเราลองออกมา เฮ็ดเล่นเบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวมารอรับชมผลงานกันนะครับเนาะว่าจะได้การบ่ครับผม นะครับ ไม้กับไม้ กำลังงามนะครับผมเดี๋ยวจังใดก็มารอรับชมผลงานนำกันนะครับเนาะ นะครับ ครับไม้ปลาน้อยก็หลายครับผม เราลองตีมันกันครับว่ากระดีเขาสิหมุนบ่มันสิดิ้นบ่เนาะครับเนาะ โอ้มันบ่หนักครับผม นะครับ มีหมูท่าไหมครับ ถ้าปลากินนี่หมูสิกินปลาว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวมารอรับชมผลงานกันนะครับว่าสิหมานบ่ ก็ action ก็สิสะบัดค่อยๆนะครับเนาะบ่แรงปานใดเดี๋ยวผมสิลองปรับ มาใส่รูบนเบิ่งนะครับเนาะ เปลี่ยนมาใส่รูบนเบิ่งว่ามันสิสะบัดแรงบ่ครับเพราะว่าน้ำหนักนี่สิบ่หลายปานใดครับเพราะว่า มีแค่น้ำหนักอยู่ตรงหัวแค่นั้นเนาะครับเนาะนี่ครับ รอรับชมผลงานครับ โอ้ครับสะบัดแรงดีครับ นี่ครับผม สวัสดี นี่ครับ action ก็ถือว่าดีใช้ได้อยู่ สังเกตตรงปลายเบ็ดมันสั่นนะครับเนาะ ก็แสดงว่าเงี่ยนี่สะบัดดีอยู่ครับ ถ้าสิได้โตบ่ได้โตเดี๋ยวมารอรับชมนะครับ โอ้ โดนแล้วครับ โดนครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับผม ใส่กระดี่ครับผม กระดี่ไก่ชนนะครับ ใส่สวยนะครับผม นี่ครับตัวปลาครับผม สุดยอดครับ ครับ สุดยอด ไม้เดียวครับผม กระดี่ไก่ชนครับ เดี๋ยวปลดปลากันนะครับ จะโชว์ ชมผลงานครับผม นี่ครับ ตัวปลาช่อนครับผม ช่อนไซส์สวยๆเลยครับ กระดี่ไก่ชนสีแดงครับผม นี่ครับตัวปลา ใส่ปลานะครับ โอ้โห สุดยอดครับผม มันๆครับวันนี้ สุดยอดครับ แต้มแรกของวันนี้ครับผม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวดูเหยื่อ เหยื่อที่ใช้ครับผม เป็นกระดี่ไก่ชนสีแดงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเก็บตัวก่อนครับ เดี๋ยวค่อยปล่อยทีหลังนะครับเนาะ เอาชมปลาครับ เราก็ถ่ายรูปก่อนนี่ครับ ถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ ครับผม สำหรับสภาพไม้ก็นี่นะครับเนาะ ปลาตัวแรกของเรามาแล้วครับผม เดี๋ยวเก็บตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยปล่อยทีหลังนะครับผม นี่ครับ ไซส์ประมาณไซส์โลครับผม สุดยอดครับ ครับ ชมผลงานกันต่อนะครับเนาะ ครับผม สำหรับตอนนี้ ไปลองย้ายหมายเข้ามาเบิ่งทางในแล้วนะครับเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้นี่อยู่พู้นครับ อยู่ทางต้นมะม่วงทางหลังพู้นนะครับ ถ้ามาลองตีเบิ่งหมายทางในลองเบิ่งครับ ว่าเป็นตามีโตบ่ครับ เดี๋ยวเรารับชมนำกันครับผม ใบไผ่ก็จะหลายแน่ครับ อาจจะมีผิวแน่ครับ ถืกกระดี่ อาจจะบ่ดิ้นครับ ลองตีเบิ่งจักไม้ มาเบิ่งว่าทางนี้สิมีโตบ่ น้ำก็สิหลายเนี่ยครับผม นะครับ น้ำหลายปลาก็สิน่าสิหลายอยู่ครับ เดี๋ยวลองตีเบิ่งจักไม้สองไม้ อากาศตอนนี้ก็แลงแล้วนะครับ 6 โมงแลงแล้วครับผม ก็เริ่มจะมืดแน่แล้วครับ ครับผม สำหรับตอนนี้ก็ตอน 6 โมงแลงกว่าแล้วเนาะครับ เริ่มมืดแล้วครับผม เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้วครับ สำหรับผลประกอบการมื้อนี้ก็ได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งนะครับเนาะ ก็คือว่าฤกษ์ดีครับ เพราะว่าหมายมื้อนี้เข้ามาเทื่อแรกครับ ก็ได้โตให้ FC ให้เพื่อนๆ น้าๆ ทุกคนได้เบิ่งได้นับแต้มอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็มีโอกาสก็จะเข้ามาตกปลาให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับเนาะ มาสำหรับหมายนี้ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ก็คือว่าครับผมขอตัวเดินทางกลับแล้วเนาะครับเนาะ ก็สิตีไปเรื่อยๆ พุ้นนะครับ แต่จนว่าสิไปถึงหม่องจอดรถครับผม ก็สิย่างไปอีกได้หลาย ก็สิตีได้อีกหลายไม้ครับผม เดี๋ยวจั่งใดก็ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องมานาลี ชาแนลเนี่ยเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้เฮ็ดคลิปดีๆ ต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ครับผม ผลประกอบการมื้อนี้ก็คือว่าได้ปลาตัวหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็บ่กลับบ้านครับ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยลงไปคือเก่านะครับเนาะ คือว่าเอาขึ้นมาไว้นับแต้มซื่อครับผม ก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ปล่อยปลานำกันนะครับเนาะ นี่ครับ นะครับ มาขี้ปลาขึ้นมาเนี่ย นี่ครับ ตัวปลา ปลาได้มานี่ครับผม ปล่อยปลานำกันนะครับเนาะ ครับผม บ่เอากลับแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งปล่อยปลานำกันนะครับ ไป ก็สิปล่อยลงไปนะครับ ไหลลงไปเลย คือว่าจั่งซี้นะครับ ไป ปุ๊บ ไปแล้ว ไปลูก โชคดีเด้อ นะครับ โอเคนะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ